ที่ดีใจกว่าบอสโจก็คือซ้อนุชเล่าหลุนแห้งช่วงที่แกะกล่องแล้วก็ ช่วงที่แกะทองนะครับเนาะเฉพาะ40บาทของซ้อนุชนี่ก็1ล้านเบาๆเองครับ1,280,000 บาท สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะ ปาดพี่น้องเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์ พ่อโจนะครับด้วยทองคำ10 บาท ที่บ่าวชลได้นำเสนอไปแล้วนะครับเนาะ หลังจากนั้นอีกบ่กี่นาทีนะครับหลังจากลงมาจากคอนเสิร์ต ทางพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซ้อนุชก็จัดเต็มพี่น้องเอ้ยด้วยการเซอร์ไพรส์บอสโจนะครับเพิ่นก็ที่แรกเพิ่นก็ให้ จุดเค้กมาก่อนนะครับจุดเค้กมาก่อนเพื่อที่จะ ให้บอสโจได้อธิษฐาน แล้วได้ เป่าเค้กเนาะหลังจากเป่าเค้กเสร็จนะครับ บาดนี้แหละครับความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นตรงนี้เองนี่พี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นตรงที่ซ้อนุชเราเอา กล่องกลมๆมาให้ บอสโจนะครับ แกยากยากกล่องกลมๆมันก็ได้ <laughs> นะครับ ติดกาวไอ้ติดเทปกาวไว้เนี่ยนะครับเนาะ แต่กะ ก็สิมันสิยากกันบ่ครับมือหนึ่งเพิ่นก็อุ้มลูกนำเนาะอุ้มน้อง ลำแพนนำ นะครับน้องลำแพนก็เพิ่งจะตื่นนะครับงอเงี้ยงอเงี้ยอยู่พ่อก็อุ้ม พอแต่พ่ออุ้มแล้วบาดนี้ก็เลยเฮ็ดให้แกะยากได้จักหน่อยพี่น้อง นะครับแต่ก็บ่ได้เป็นปัญหาอิหยังดอกนะครับพอแต่แกะออกมาก็เพิ่นก็เอาผ้าห่อนะครับผ้าที่ห่อนี่ผมเข้าใจว่าเป็น ผ้าปิดจมูก <laughs> เอาแบบง่ายๆนะก็แกะยากในกันตัวนี้ก็ได้นะครับก็จะแกะได้นะครับพอแต่แกะออกมาแล้วโอ้โห พี่น้องเอ้ยโอ้โห นะครับเป็นทองคำแท่งนะครับแต่ทั้งหมดมัน40บาท บ่าวชลไป เห็นแล้วก็ดีใจนำบอสโจแล้วก็ทุกคนนะครับที่ดีใจกว่าบอสโจก็คือซ้อนุชเล่าหลุนแห้งช่วงที่แกะกล่องแล้วก็ช่วงที่แกะทองนะครับเนาะ บาดนี้ ที่เหนือกว่านั้นก็คือพี่น้องเอ้ยทอง40บาท ซ้อนุชเพิ่นบอกว่า ตามจำนวนอายุเพิ่นว่า มันขาดบาทนึงได้เสื้อนุชเด้อเรา41แล้ว <laughs> นะครับนะขาดบาทนึงหามาใส่อีกนะครับ ของซ้อนุช เสื้อไผ่ทองคำบอสโจด้วยทองคำแท่ง หนัก40บาท น้องอุ๋งอิ๋งเสื้อไผ่บอสโจด้วยทองคำ สร้อยคอทองคำ หนัก10บาท สองท่านนี้นะครับสองท่านนี้นะครับสองท่านอีกแล้วนะครับเนาะสองท่านนี้50บาทครับสองคน ร่วมกัน50บาทคนอื่นผมว่าท่านได้เว้าถึงนะครับด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะคลิปหน้าจะเว้าถึงนะครับ 2 คน50บาท นะครับโอ้โหผมไปเสิร์ชมึงในเน็ตพี่น้องเอ้ย ทองคำ เมื่อวานนี้ บาทละ 32,000 บาท เฉพาะ40บาทของซ้อนุชนี่ก็1ล้านเบาๆเองครับ1,280,000 บาท <laughs> น้องอิง 32,000 บาทเนาะ คูณ10เข้าไปเป็น 320,000 บาทพี่น้องเอ้ยสองท่านร่วมกัน50บาททอง50บาทนะครับ50บาท ตกไป 1,500,000 กว่าบาท โอ้โห หนักจุกๆนะครับ บาดนี้ก็ พี่น้องที่ เมืองทั้งหน้าจอโทรศัพท์ก็ตื่นเต้นกันนะผมล่ะครับแล้วคนที่ ตื่นเต้นบ่แพ้บอสโจบ่แพ้ซ้อนุชบ่แพ้ทุกคนที่อยู่ในบ่แพ้ บอสโจที่ตอนเพิ่นแก่อันนี้ก็คือ บรรดายูทูบเบอร์ที่เป็นลุมถ่ายนะครับยูทูบเบอร์หลายกว่าทองคำอีกนะครับ จน บางคน นะครับถือกล่องอยู่นะครับมือถือกล้องแต่บ่มีขากล่องนะครับ <laughs> บ่ได้ภาพเด็ดนำเขา <laughs> โอ้ยใจเป็นคักเป็นแน่พี่น้อง บ่าวชลเมืองแล้วก็ป๊อดอาญาอีหลีเด้ อาญามากกว่าคนดูคืออาญาไอ้ยูทูบเบอร์นี่ครับลุ่มทายกัน นะครับ น้องอุ๋งอิงบอกมาเว้าเรื่องน้องอิงเมื่อคืนนะครับ บนเวทีเธอก็เซอร์ไพรส์พ่อโจ นะครับด้วยทองคำ สร้อยคอทองคำหนัก10บาทเนาะ พอลงมาจากเวที น้องกะ มา เอาพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมาไหว้ ซ้อนุชหรือว่าแม่นุชนี่แหละนะครับเอาง่ายๆคือแม่นุชเนาะเพราะว่าเพิ่น เป็นแม่ลูกกันแล้วนะครับ มาไหว้แม่เพิ่น นะครับเป็นภาพที่ หาคำบรรยายมาไม่หมดพี่น้องเป็นยังจังว่ายังสันบ่าวชลกะ จะหาคำบรรยายว่า ลูก พ่อแม่หรือว่าทุกคนนะที่อยู่ในวงเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับ การที่เจอกันทุกวันก็จริงนะ เป็นยังต้องยกมือไหว้กันทุกวันนี่แหละคือธรรมเนียมประเพณีของคนไทย นะครับเห็นหน้ากันก็ยกมือไหว้กัน สวัสดีกัน มันสิเฮ็ดให้ทุกคนฮักแพง กันตลอดนะครับบ่แม่นว่าโอ้ยเห็นหน้ากันซุมื้อจักสิหวัดดีไปเฮ็ดหยังตัวนี้ บ่แม่นแต่ที่เห็นได้ก็คือในวงเรานะครับหวัดดีกันทุกมื้อ แต่คนที่หวัดดีอยู่ดูกับหมู่ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เธอหวัดดีทุกคนที่อยู่ในวงนะครับถ้ามีโอกาสนะ หวัดดีทุกคนที่อยู่ในวงแล้วก็ FC แฟนคลับที่มา มอบ มาไล่น้ำใจหน้าเวทีหลังเวทีหรือว่าขอถ่ายรูป เธอหวัดดีคนละ2ครั้งนะครับก่อนจะถ่ายรูปหรือว่าก่อนรับมาไล่น้ำใจ1ครั้งหลังจากนั้นแล้วก็อีก1ครั้งเป็น2ครั้งบางคนน้องไหว้น้องหวัดดีหรือไหว้ถึง3ครั้ง นะครับ นี่แหละครับคือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวของเฮานะครับ สุดยอดบ่พี่น้อง ความดี ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปที่ไหนก็มีแต่คนฮักคนแพงนะครับก็ขอให้บอสโจแล้วก็ ครอบครัวมีความสุขหลายๆนะครับในวันเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกวันนะครับ นำพา องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละนะครับเนาะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ฤดูกาลนี้ว่าเกิดปรากฏการณ์ที่น้องวิ่งเข้ามาว่าปังปังปังแล้วครับฤดูกาลหน้าต้องอลังการมากกว่าปังนะครับต้องอลังการเลยครับอลังการเฮ็ดให้ โลกเห็นไปเลยว่า ลำเพลิน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอด อีหลีนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อขอให้ทุกท่านก็มีความสุขด้วยกันสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ FC แฟนคลับนะครับ FC แฟนคลับคือ ท่านเว้าแบบ อันนี้ก็คือลูกค้านั่นแหละครับเนาะคือผู้อุดหนุนคือผู้สนับสนุนที่แท้จริงของ ศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้ สนับสนุนที่แท้จริงของเหล่ายูทูบเบอร์ เหล่าครีเอเตอร์ทุกคนนะครับ แล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ย เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับบ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับทางหน้าจอ ดูคลิปให้ครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าทางเพจทางหยัง นี่คือผู้มีพระคุณ นะครับที่ เขาเรียกหยังก็ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามก็แล้วกันบางคนก็ไปคอมเมนต์อยู่แต่ว่าเอาจริงๆก็คือ นี่แหละบ่ประสงค์จะออกนามนี่แหละนะครับเนาะ คือเขาเรียกหยังพลังเงียบ นะครับบางคนดูก็ไม่ได้คอมเมนต์บางคนดูก็บ่ได้คอมเมนต์เพราะว่าหยังบางคนก็คอมเมนต์บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น อยากคอมเมนต์อยู่แต่ว่าอยากใส่อีโมจินำอยากใส่อันนี้นำแต่ว่าใส่บ่เป็นก็เลยบ่ได้คอมเมนต์เห็นหมู่เฮ็ดได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ก็ บ่เฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ได้คอมเมนต์จังซี่นะก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องทุกคนถือว่ามีส่วนร่วมสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งสนับสนุนครีเอเตอร์หมายถึงว่าสนับสนุนยูทูบเบอร์ทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งบ่าวชล นะครับ ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาเนาะดูคลิปให้จบไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับเนาะท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้แน่นะครับ แล้วก็การกดแชร์นี่ก็คือเป็นการส่งเสริม ยูทูบเบอร์ได้ดีที่สุดเพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่เพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นก็สิได้เบิ่งนำบางคนบ่ฮู้ว่ามีช่องบ่าวชลอยู่บ่เฮ็ดคลิปน้องอุ๋งอิ๋งอีหลีบ่บ่แม่นว่าเฮ็ดคลิปเดียวหายไปเลย นะครับการแชร์ก็คือ เคลื่อนเนี่ยก็กระจายคลิปออกไปนะครับให้คนอื่นเห็นนำบางคนมันก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมคลิปวิดีโอทุก ไลค์ทุกแชร์นะครับนะฝากกดกระดิ่งไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าการกดกระดิ่งทั้งหมด นะครับมันจะแจ้งเตือนไปที่หน้าฟีดหรือว่าหน้าจอโทรศัพท์ของ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเวลามีการเคลื่อนไหวมีการลงคลิปลงโพสต์หรือว่ามีการเห็นอย่างใน ช่องบ่าวชนมันก็จะไปแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าฟีดหน้าโทรศัพท์ของ พ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับเนาะนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คืออีกช่องหนึ่งของบ่าวชนก็คือช่องพ่อชนคนเขมราฐนะครับเป็นช่อง YouTube ด้วยกันทำคลิปเกี่ยวกับน้องน้องวิ่งคือกันนะครับแต่ว่าจะอีกสไตล์หนึ่งนะครับบ่ได้เกาะติดมาทั้งพี่แต่ว่าสิเกาะติดทั้งบ้านน้องวิ่งเนาะทางการสร้างบ้านบ้างบรรยากาศอย่างทุกอย่างการเดินทางอาจจะมี เป็นการแตกต่างนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดคลิปของน้องอิงคือเก่านะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือทางเพจ บ่าวชนคนเขมราฐนะครับเด้อฝากกดติดตามทางเพจให้นำแน่ทางเพจขาดผู้ติดตามหลายหลายพี่น้องเอ้ยก็บ่ทันได้มีรายได้ดอกบ่ทันได้ผ่านกฎนะครับเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ